อันนี้มาหาหยังครับมื้อนี้ครับ
หาเพิงครับ
หาเพิงบ่ครับ
ครับ
ได้ครับอุปกรณ์หาเพิงครับโอ้มามา
นี่ ทำนี่ครับ
นี่ครับมีหมวกอีโม่งครับถัง
ตัวนี้ครับ ครับนี่ทำนี่
กับ อันนี้อิหยังครับครับเนี่ย
ไอ้ถังถังไว้ใส่ห้างมันครับ
ถังใส่หั่งบ่ครับ
ครับ ใส่น้ำก็ได้
แนวแนวไร
อันนี้ คือโคเพิงมันครับ
โอ้อันนี้ครบไรเนาะครับ
เฮ็ดเป็นเป็นไรมันเฮ็ดเป็นขวนครับ
โอ้มาครับมื้อนี้
แม่มันบ่ตายยังอยู่คือเก่า
เป็นขวน ห้างมัน ตามแม่มันมาเสียครับตามแม่มันมาตามมาพ่อพ่อให้ดีครับ
โอ้มาพ้อหั่งนี่เห็นบ่ครับหั่งมันนี่ครับ
ครับผม
อาจสิบ่เห็นจักหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งครับไปครับเข้าไปเบิ่งเลยครับ วิธีการเอาเผิงครับ นี่ครับเบิ่งสูตรก่อนครับ โอ้
นี่ยังหาได้ครับ
พอสี เล่านำแม่นมาเด้อครับ เด้อ
นำแม่มันมามันอยู่หากินอยู่แถวนี้ครับนำไปเห็นแม่มันก็เลยนำมาไปกินอยู่ในบ้านครับ
ครับ โอ้ไปหากินในบ้านหากินดอกไม้ในบ้านเนาะครับ
กินดอกไม้อันอิหยังอะดอกอิหยังเขาเอิ้นดอกอ่า ดอกท่องอิหยังท่องอะท่องอะไรอิหยังเขาเอิ้น
ครับ นี่ครับอยู่ข้างทางครับนี่ ข้างทางหลวงเลยครับมาหาเผิงครับ เดี๋ยวรออุปกรณ์ก่อนครับ โอ้มีหน้ากากอย่างดีครับ
ไปเอาบ่ ครับมันอยู่ใกล้ส่ำนี้ก็ อย่างนั้น เขาสิ จุดควันไฟเข้าไปพร้อมครับเพราะว่า มันอันตราย
ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ส่ำนี้ก็เราบ่จุดควันไฟนี่ มันสิอันตรายเข้าไปครับ
โอ้ครับเราต้องกดก่อนจุด
ครับ
ควันไฟไว้ก่อนเนาะครับ
จุดควันไฟเข้าไปพร้อมเลย
ครับครับเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งครับ พี่น้องเฮาครับ นี่ครับ โอ้สุดอุปกรณ์หาเผิงครับ ไปครับ ผมก็สินำก้นไปครับ ติดตามไปเบิ่งครับ เบิ่งวิธีการหาครับ จุดนี้ครับ ถ้าเข้าไปใกล้มันต้องอันมันสิอันตรายครับต้องจุดคบคนเข้าไปก่อนนะครับ คบนี่ก็ต้องเอา ใบบักเขียบเด้อครับ นี่ หรือใบน้อยนาครับ
ใบ อะไรก็ได้ครับใบ พวกใบเกษตรใบหยังก็ได้ครับขอให้มันเป็นควน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าใบสดเขาหุ้มเขาหุ้มข้างนอก เป็นทำควน เห็น
ต้องเอาเอา
เห็นเป็นควนครับบ่ให้ไฟลุก
อ๋อ เอาใบอิหยังก็ได้นะครับ
ใบหยังก็ได้ครับว่าแต่ให้มันเป็นควน
ให้เป็นใบสดแล้วห่อเข้าไปแล้วให้มันเป็นควันครับให้มันบ่เป็นไฟครับไปผมถือถังให้ครับไป ย่างลงไปครับ ติดตามเบิ่งครับ นี่ครับโอ้ทางป่าครับหมุนดงหมุนป่าไปครับ เบิ่นสิหาได้ง่ายๆเด้อครับ เด้อ นี่ครับ จุดควันไล่ก่อนครับ ขูดไว้ครับ นี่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 เบิ่งครับเทคนิคครับ นี่ครับห้างครับ
ถ้ามันเฮาจำเฮาควรใส่ก่อนนะครับถ้าเอาขึ้นไปแล้ว มันจะอันตรายกับเฮา
อ๋อต้องเอาควันล่อไปก่อนเนาะครับ ควันไล่แม่หนีก่อน
ควรไล่แม่ไล่ไล่แม่มันก่อน
อ๋อ นี่ครับเทคนิคครับ คาถามีบ่ครับคาถานี่
คาถานี่บ่มีนะครับคาถา
เอาแต่ควันไล่แม่นบ่ครับ
เอาว่าแต่เฮาใจกล้าใจหยังก็เอาได้ครับ
โอ้คาถา
ขอให้เฮาใจจักหน่อย
คาถานี่ขึ้นอยู่กับใจเนาะครับเนาะ
อยู่กับใจครับ คาถานี่อยู่กับใจเฮา
นี่ครับ แล้วปีนขึ้นไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมยื่นทางให้ นี่ครับ พี่น้องเฮาเบิ่งครับอู้ฮังใหญ่คักครับกำลังงามครับ ปีนแล้วครับบาดนี้ครับ นี่แหละครับขึ้นกับใจครับกันผู้กล้าปีนจังกล้าได้เด้อครับ
แล้ว
นี่ครับ นี่ครับเอาครบ ครบไหลก่อนเด้อครับ เด้อ เบิ่งครับนี่ นี่ครับวิธีการเอาครับ กับบ่ยากบ่ง่ายครับอยู่กับใจครับ นี่ใจกล้าก็เอาได้ครับ ใจบ่กล้าก็ บ่กล้าเอาครับนี่ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้สุดยอดครับห้างกำลังงามครับลูกเต็มเลยครับนี่ นี่ครับโอ้สุดยอดแห้งครับห้างนี่ เหมาะครับเหมาะครับกำลังงามครับ ลูกนี่กำลัง
ตกนี่ตกบ่ได้นะครับอันตราย
อันตรายนะครับครบนี่ป๋าบ่ได้ครับป๋าทิมครบบ่ได้ โอ้ นี่ครับนี่ครับ โอ้ครับยังงามเลยครับนี่ เบิ้งครับนี่โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับโอ้ กำลังงามครับน้ำหวานกำลังดีเลยครับนี่
โอ้หนึ่งวันพิจารครับ
โอ้น้ำหวานกับหัวบักใหญ่ครับคุณครับ โอ้สุดยอดแห้งครับมาเบิ้งครับมาเบิ้งครับพี่น้องครับ โอ้ด่างก็งามครับนี่นี่หัวน้ำหวานหัวบักใหญ่เลยครับนี่ เบิ้งครับเบิ้งวิธีการตัดเด้อครับเด้อ นี่ครับ ต้อง ไล่แม่มันออกดีๆก่อนครับนี่ อ๋อแล้วก็ปาดหัวน้ำหวานครับนี่โอ้ ป๊อดน้ำย่อยสดๆเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้หัวน้ำหวานงามครับครับ ปึ๊บ นี่ครับ เบิ้งครับนี่โอ้ ปึ๊บเข้าไปก่อนครับ เบิ้งครับพี่น้องเข้ามาเบิ้งเด้อครับเด้อเทคนิควิธีการเอาผึ้งนะครับเด้อ ปึ๊บแล้วก็ตัดหัวน้ำหวานครับนี่ ตัดหัวน้ำหวานใส่ถุงไว้ปึ๊บ นี่ครับเอาถุงห่อไว้ห่อหัวน้ำหวานแล้วก็ตัดครับ นั่นครับโอ้ ได้แล้วครับนี่นี่ได้หัวน้ำหวานแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับได้เข้ามาแล้ว โอ้เต็มถุงหมอกก็ครับหัวน้ำหวานครับ โอ้ เหลือหั่งนะครับเด้อบัดนี้เด้อ โอ้หั่งกำลังงามเลยครับคุณ โอ้หั่งเบิ้งครับเบิ้ง โอ้ นี่ครับ เมื่อกี้ตัดหัวน้ำหวานไปเด้อครับเหลือเหลือหั่งเด้อ พี่น้องเข้ามาเบิ้งครับนี่ เออบัดนี้วิธีการตัดหั่งครับนี่ นี่ครับ อุ้ยตกครับโอ้ บ่ไม่ยังครับบ่ไม่ยังเดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าไว้กันครับนี่ นี่ครับน้ำหวานเรียบร้อยแล้วครับ จะลงมาแล้วครับบัดนี้ นี่ครับลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ปล่อยเลยครับ นี่ครับ อ้าวปีนลงมาแล้วครับนี่โอ้ ปึ๊บนี่ครับทีมครบบ่ได้ครับครบนี่ยังอยู่ติดมือตลอดเด้อครับเด้อ
การขึ้นต้นไม้นี่
ครับ
เขาเป็นอันตรายนะครับหน้าฝน
ครับนะฝนอันตรายครับนี่ นี่ครับหั่งลงมาแล้วครับโอ้มันลงมาก่อนครับ
มันเฝ้ามันเฝ้า
นี่ครับ
มันเฝ้าก็คน
หั่งเปล่าก็คนครับหั่งลงมาก่อนคนโอ้ย นี่ครับโอ้เตรียมถังหมอกก็ครับป้าครับ
นะครับ
ขึ้นไปแล้วครับ ไปครับควันอู้ขโมงชงเฉงครับ โอ้ยมือล่มครับ โอ้ย
บ่ต้องเฝ้าครับบ่ต้องเฝ้า
โอ้นี่ครับ ได้มาแล้วครับฮังผึ้งครับตั้งหลังบ้านครับนี่ครับ อ่าจบ
ไปมาแล้วครับ
จบคลิปนี้ครับพ่อสีครับนี่ครับโบกมือบ๊ายบายครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ